เด็กน้อยคนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียวซวยจัดเลยเขาโดนโจรปล้นครับทุกคนเราต้องหาอาวุธไว้ให้เขาป้องกันตัวด่วนเลย นี่ไง มีอาวุธอยู่สี่อย่างครับทุกคน เราต้องเลือกอะไรดี เลือกดาบปะ น่าจะช่วยเขาได้ ช่วยได้หรือเปล่า ชึบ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  เฮ้ย ช่วยไม่ได้ครับทุกคน เด็กน้อยคนนี้เขาโดนโจรปล้น ทุกคนคิดว่าของสี่อย่างข้างล่างนี้ต้องเลือกอะไร แล้วถึงจะช่วยเด็กน้อยคนนี้ได้ ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กันหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปช่วยเด็กน้อยคนนี้ให้ได้กันเลย หรือว่าโจรสองคนนี้เขาหิวครับทุกคน เอากล้วยให้โจรกินได้ปะชืบ ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ครับทุกคน โจรมันไม่ชอบกินกล้วย หรือว่ามันชอบกินทุเรียน เอาทุเรียนให้โจรสองคนนี้กินเลยได้ปะ เอ้า ไม่ได้อีกแล้ว หรือว่าเจ้าโจรสองคนนี้มันต้องการของมีค่า ของมีค่าที่สุดก็น่าจะเป็นไดร์เป่าผมปะ ใช่ไหม เอาไดร์เป่าผมให้มันไปขายเลยชืบได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้ว เด็กน้อยคนนี้เขาโดนปล้นอยู่ดี แล้วต้องทำยังไงครับทุกคนถึงจะช่วยเด็กน้อยคนนี้ได้ยากจริง